Jovina Professional brush set นะคะที่เขาให้แปรงเพื่อนๆมา 9 อัน มีให้เลือกใช้ถึง 11 หัวนะ สามารถ contour ได้อะลงสีแบบเข้มๆ ตรงเปลือกตา นัวมาก ฟุ้งมาก เบอร์ 05 แล้วก็เบอร์ 01 นะคะ มาเนี่ยแต่งหน้าไปแล้วก็หลุดไป คือมันไม่เจ็บอะ <laughs> สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันที่ช่อง GamiiZ1 อีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาพร้อมกับวิดีโอรีวิวที่มีคนขอรีวิวมาเยอะมาก วันนี้แกมจะมารีวิวเซตแปรงตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Jovina นะคะ นั่นก็คือคุณน้องคนนี้เลยค่ะ Jovina Professional brush set นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก่อนมารีวิววันนี้ก็คือใช้น้องเขามาแล้ว แต่งมาหลายลุคทั้งลุคเข้มทั้งลุคอ่อนนะคะ แล้วก็พยายามใช้น้องเขานะคะ คู่กับผลิตภัณฑ์เนื้อครีมผลิตภัณฑ์เนื้อแป้งเนื้อฝุ่นใดๆเนี่ยวันนี้เราจะมารีวิวกันเต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแกมจะมาอธิบายด้วยว่าแปรงแต่ละหัวเนี่ยสามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ใช้กับผลิตภัณฑ์แบบไหนได้บ้าง จะเหมาะกับการแต่งหน้าของเพื่อนๆไหมนะคะ Jovina Professional brush set นะคะ มาพร้อมกับกระเป๋าสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เขาจะไม่ใช่เป็นกระเป๋ากลมๆที่แบบกินพื้นที่แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เวลาเปิดออกมาแล้วนะ เพื่อนๆสามารถปิ๊บนี่เหมาะกับการแบบไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวต่างจังหวัดเขาให้แปรงเพื่อนๆมา 9 อัน มีให้เลือกใช้ถึง 11 หัวนะคะ ที่มี 11 หัวเพราะว่าบางอันก็จะเป็นแบบอ่ะเดี่ยวๆแบบนี้ single brush นะคะ บางอันนะคะเขาก็จะเป็นงานแบบ double ended brush นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 หัวนะคะ แปรงของเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ด้ามจับเนาะจะเป็นงานสีเบจอ่อนๆ แล้วก็มีคำว่า Jovina อยู่ตรงนี้ส่วนปลายขนนะคะ จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลย แต่ว่าเวลาเราใช้งานแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นสีแบบเนี้ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แปรงของเซตนี้เนี่ยเหมือนกันหมดทุกอันเลย จะเห็นได้เลยว่า QC ของเขานะคะ หรือคุณภาพของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยอะคือแทบไม่เห็นขนที่จะแบบโผล่ขึ้นมาหรือหลุดเหมือนแปรงจีนบางอันเลยนะคะนี่ก็ถ้ามองอย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าขนแปรงแน่นมาก แน่นอย่างเดียวไม่พอมีความนุ่มด้วย เช่นเดียวกันกับแปรงอันเล็กของเขาแบบนี้นะคะ ที่เอาไว้แบบแต่งตาลงไฮไลท์ได้นะคะ มาพูดถึงแปรงเบอร์ J1 นะคะ J1 จะเป็นแปรงที่ขนฟูฟูหนาๆเป็นฟ่องๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแปรงที่ใหญ่ที่สุดแล้วในคอลเลกชันนี้นะคะ ว่าสำหรับใบหน้าแกมนะ แกมชอบใช้น้องเขานะคะ ในการลงแป้งเซ็ตแป้งฝุ่น แป้งพับต่างๆ หลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จแล้ว เพื่อที่ว่าเราจะล็อกรองพื้นให้อยู่กับที่นะคะลงตรงๆแบบเพิ่มการปกปิดแบบนี้นะคะ ตึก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 ลงตรงๆได้เลยโดยที่น้องเขาเนี่ยจะไม่ทิ่มผิวไม่บาดผิวไม่ทำให้ผิวเจ็บ นอกจากจะลงแบบนี้เพิ่มการปกปิดได้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถแตะแป้งพับนะคะ ลงแบบ light ๆแบบนี้ก็ได้วันนี้ก็สามารถลงที่ปัดแก้มได้เหมือนกัน แต่สำหรับหน้าแกมอะแกมว่ามันใหญ่เกินไปกับการที่จะลงที่ปัดแก้มนะคะ ที่ปัดแก้มนะคะ แกมจะใช้เบอร์นี้เลยนี่ J2 J2 นะคะ เหมาะกับการลงที่ปัดแก้มอะลง contour ก็ได้คือมันพอดีแบบหน้าแก้มก็ได้ ข้างแก้มก็ได้อย่างเงี้ยจิกสีได้ดีมากแล้วก็เพิ่มความอ่อนความเข้มของที่ปัดแก้มได้นะคะสำหรับแปรงเบอร์ J3 นะคะ J3 กับ J2 เนี่ยคือสามารถลงที่ปัดแก้มได้เหมือนกันแต่ว่า J3 นะคะเขาจะให้งานแบบเพื่อนๆเห็นปะเพื่อนๆเห็น shape ปะอันนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับการลงแบบอ่ะ contour ด้วยสามารถใช้ contour หน้าผากนะคะแล้วก็ contour คางลงไฮไลท์นะคะ 3 in 1 ทำได้หลายอย่างมากๆนะคะนี้มาดูแปรงอีกเบอร์หนึ่งนะคะที่เอาไว้ลงพวกงานไฮไลท์ก็ได้ contour ก็ได้นั่นก็คือเบอร์ J4 นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ที่ว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถ contour แล้วก็ไฮไลท์ได้เหมือนกันแกมอยากแอบแบบให้ตัวเนี้ยเป็นแปรงที่แบบเล็กลงกว่านี้นิดนึงเอามาไฮไลท์ตรงนี้ได้ไฮไลท์ตรงโหนกแก้มได้สามารถ contour ได้อะ contour คางก็ได้ลงไฮไลท์ก็ได้นะคะต่อไปเป็นแปรงเบอร์ J5 นะคะเอาไว้แต่งตา blend ทุกอย่างนะคะหรือลงไฮไลท์ตรงหางตาแบบเนี้ยอันเนี้ยกำลังพอดีมากเลยช่วงนี้นะคะหรือลงไฮไลท์แบบเล็กๆจมูกอะ จะงอยปากเป็นต้นนะคะแปรงเบอร์ J6 นะคะอันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบแพ็คสีบนตานะคะลงสีแบบเข้มๆตรงเปลือกตาทั้งหมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะอย่างเงี้ยต่อไปนะคะแปรงเบอร์ J7 นะคะเป็นหัวแบบตัดๆนิดนึงซึ่งอันนี้นะคะเหมาะกับการคัดเบ้ามากๆคัดเบ้าก็คือไล่ตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ถูอย่างนี้ หรือใครเป็นคนที่อยากให้หางตาเฉียวๆใช่ไหมวางองศาแบบนี้นะคะนี่แล้วก็ลากแบบนี้เลยได้เหมือนกันเกลี่ยสีได้ดีมากทำให้สีดูฟุ้งๆได้ดีมากนะคะลองดูได้ J8 กับ J9 จะอยู่ในแท่งเดียวกันนะคะด้านหนึ่งอันนี้เนี่ยสามารถเอาไว้ลงผลิตภัณฑ์พวกคอนซีลเลอร์ได้นะคะแกมแอบคาดหวังว่าตัว J9 เนี่ยถ้าขนแน่นกว่านี้อีกนิดนึงนะนิดเดียวแบบให้มันฟูๆกว่านี้อีกหน่อยนะคะมันจะลงคอนซีลเลอร์ได้แบบ perfect มากกว่านี้อีกนะคะแต่ว่านี้เนี่ยคือลงใต้ตาแล้วนะคะไม่มีอาการบาดไม่มีอาการเจ็บใดๆด้วยความที่ว่าหัวมันเล็กไปเพราะฉะนั้นมันจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะส่วนด้านนี้นะคะสามารถใช้ลงคอนซีลเลอร์ได้เหมือนกันอ่ะเลือกข้างได้เลยว่าจะใช้ด้านไหนลงนะคะแล้วก็สามารถใช้เกลี่ยใช้ blend ที่ทาตาหรือลงไฮไลท์เนาะมันสามารถทำได้หลายอย่างนะคะหรือแม้แต่เกลี่ยพวกลิปอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ลิปที่อยู่บนปากแกวันนี้นะคะจะเป็นตัว Jovina Stay Velvet นะคะเบอร์ 05 แล้วก็เบอร์ 01 นะคะใช้แปรงเบอร์ J9 นะคะในการเกลี่ย ผลิตภัณฑ์ได้นัวมากฟุ้งมากเกลี่ยผลิตภัณฑ์ได้ดีมาก มาถึงแปรงอันสุดท้ายนะคะนี่เป็นแปรงที่แบบชอบมากเลยชอบมากเพราะว่ามันทำยากทุกคนตัวหัวแปรงที่เอาไว้เขียนคิ้ววันนี้นะคะแน่นกำลังพอดีแล้วก็เขียนคิ้วได้แบบองศาแบบมีความคมนอกจากอันนี้นะคะจะสามารถเขียนคิ้วได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้คุณน้องคนนี้นะคะลงไฮไลท์หัวตาเขียนอายไลเนอร์แปรงเขาแบบขนแน่นมากๆสามารถลงสีหรือว่าวาดเส้นเนี่ยแบบเฉพาะเจาะจงได้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็น spoolie นะคะเอาไว้ปัดคิ้วปัดมาสคาร่าส่วนเกินออกได้นะคะแปรงบางอันที่แกมเคยซื้อมาเนี่ยแต่งหน้าไปแล้วก็หลุดไป หลุดอยู่บนผิวแกมอะไรเงี้ย อันนี้น่ะตั้งแต่ใช้มานะคะ ยังไม่เจอเรื่องขนหลุดเลยทุกคน ขนเนี่ยมีความแน่นมีความนุ่มนะคะ คือ มันไม่เจ็บอะ <laughs> เวลาลงผลิตภัณฑ์เนื้อฝุ่นเนี่ยไม่เคยเจอปัญหาเลย ลงผลิตภัณฑ์เนื้อฝุ่นได้ดีมาก คนที่แต่งหน้าลุคใสๆก็ใช้ได้ แต่งหน้าลุคเข้มๆ อยากแพ็คสีแน่นๆอะไรเงี้ยทำได้เหมือนกัน contour หนักๆเนี่ยทำได้เลยนะคะ พอมาถึงเวลาที่จะลงผลิตภัณฑ์เนื้อครีมนะคะ เวลาแตะแปรงลงไปแบบอย่างเช่น eyeshadow base หรือว่าที่ปัดแก้มแล้วนะคะ สีจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแบบต้องกดแรงนิดนึงเพื่อที่จะ pick up สีขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยน้องเขานะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือไม่มีปัญหาในการใช้งานลงสีได้ตามปกติ ไม่มีบาดหน้าไม่มีทิ่มหน้า คุณภาพก็ถือว่าดีมากๆ ในขณะที่แกมใช้เซตนี้แต่งหน้าแต่งตาอยู่เนี่ยรู้สึกว่าขาดแปรงไป1อัน1อันที่แกมแบบว่ามองหาจากเซตนี้แต่น้องเขาอ่ะไม่มีให้แกมก็คือแปรงแต่งตาแบบลง detail แน่นๆด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ชอบแต่งตา แต่แกมมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ทุกคนที่แต่งตาเหมือนแกมนะ แกมจะใช้อายแชโดว์มากกว่า3สีขึ้นไป ถ้าใครดูวิดีโอเก่าๆของแกมมานะคะ ก็เลยอยากได้แปรงที่แบบว่าเป็นอันเล็กๆ เอาไว้ลงสีแพ็คสีแน่นๆ เป็นพุ่มๆสักอันหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งที่เวลาใช้งานแล้วใช่ปะอันนี้แกมแบบอาจจะนอยไปเอง นั่นก็คือมีแปรงสองหัวแบบนี้เนี่ย แล้วเราลงลิปเรียบร้อยแล้วใช่ปะแล้วจุ่มลงไปอ่ะ น้องจะเลอะไหม น้องจะเลอะไหม ไม่อยากให้กระเป๋าเลอะเพราะกระเป๋าก็สวย อาจจะต้องหากระดาษทิชชู่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แบบยัดเข้าไปข้างใต้นิดนึง แล้วก็เอาน้องนะคะ ใส่เข้าไปเพื่อที่ว่ากระเป๋าจะไม่เลอะ แกมก็แบบว่าเฮ้ยกระเป๋ามันสีชมพูแล้วกระเป๋ามันก็น่ารักมาก แกมก็ไม่อยากให้กระเป๋าเลอะนะคะก็เท่าที่แกมเคยซื้อแปรงมานะคะ เคยเจอแปรงที่มีประมาณ 11 หัวนั่นแหละ แต่ว่าราคาแรงกว่านี้ประมาณแบบ 2 เท่าได้เลย แกมว่าเซตนี้คุ้มเลยอะมีแปรงมาให้ 11 หัว มีกระเป๋ามาให้ด้วยแต่เป็นคนที่ใช้แป้งฝุ่นที่ปัดแก้มไฮไลท์ contour ทาตาลงคอนซีลเลอร์เขียนคิ้วเขียนอายไลเนอร์อะไรเงี้ยแกมว่าเซตนี้นะมีครบแล้วก็พวกไหนนะคะที่ไม่เคยใช้แปรงแต่งหน้ามาก่อนนะคะ บอกเลยว่าถ้าได้ใช้แปรงแต่งหน้าเซตนี้นะเพื่อนๆจะแบบกลับไปใช้นิ้วมือแต่งหน้าไม่ได้เลย เพราะว่าอะไรรู้ปะแปรงแต่ละอันเนี่ยด้วยความที่ว่าขนนุ่มมากแล้วก็เกลี่ยสีได้ดีมาก เขาจะทำให้ลุคเรานะคะ ดูนัวขึ้น ดูสวยขึ้น ดูละเอียด ดูไม่เป็นปื้นๆ แล้วก็ดูมีศิลปะ ลองดูได้ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับ Jovina Professional Brush Set นะคะ คอมเมนต์มาได้ข้างล่าง ปกตินะคะ แกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะส่วนวันนี้แกมลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ